ลิเวอร์พูลถล่มเรนเจอร์ 7 ประตูต่อ 1 ให้ผมได้มีความรู้สึกนี้บ้างนะฮะ คืออย่างนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ชนะแบบง่ายๆมาหลายนัดแล้วนะครับ นัดที่แล้วที่เล่นยูฟ่าเนี่ยก็ ชนะมาได้ 2-0 นะครับ แต่โหกว่าจะยิงได้มันยากเย็นเหลือเกินนะฮะ แต่ว่านัดนี้ครับถล่มไป 7 ประตูต่อ 1 นะครับ แล้วสำคัญมากเพราะว่าวันอาทิตย์นี้จะต้องไปเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้ว วันนี้ต้องชื่นชมบ๊อบบี้ฟีร์มีโน่จริงๆนะฮะ เพราะว่าฟีร์มีโน่เนี่ยในเกมนี้คือแพรวๆมากนะครับ คือ เขาไม่ต้องเล่นยากอะไรมาก เขาแค่เหมือนเปลี่ยนแบบ speed เกมนิดเดียวอะพลิกมาปุ๊บเขาเปลี่ยนจังหวะเกมได้เลยนะครับ แล้วก็ทำไป 2 ประตูรวมถึง 1 แอสซิสต์ให้กับดาร์วินนูนเยสนะครับ แล้วนัดเนี้ยเรียกความมั่นใจหลายคนมาก ทั้งบ๊อบบี้ฟีร์มีโน่ดาร์วินนูนเยสก็ยิงได้ก่อนเปลี่ยนตัวออกกำลังจะเปลี่ยนตัวอยู่แล้ว ยิงได้เฉยเลย แล้วลูกที่ฟีร์มีโน่จ่ายให้ดาร์วินนูนเยสนี่คือมันคลาสบอลนี่คือสุดๆนะฮะเหมือนจะง่ายนะแต่ไขว้แบบนั้นยากมากนะฮะจังหวะที่แบบบอลมันเลยไปปุ๊บไขว้แล้วดาร์วินนูนเยสก็ยิงสวนเข้าไปนะครับก็ครึ่งแรกเนี่ย1เท่าแล้วครึ่งหลังมารัวแบบ6ประตูเพราะว่าซาร่าเนี่ยลงมานะครับ6นาที3ประตูสุดจริงๆฮะโมเมดซาร่าวันนี้เป็นการ เรียกฟอร์มเก่งนะฮะด้วยการยิงปั่นโค้งๆด้วยเท้าซ้ายของเขานะครับยิ่งลูก2นี่เขายิงเนี่ยโอ้โหยึกหลอกแบบ แม่ผมตกใจยึกปุ๊บแล้วซัดเสาแรกเนี่ยสุดยอดครับก็ถือว่าเป็นการเรียกฟอร์มอ่ะเป็นการเรียกฟอร์มก่อนเจอแมนซิตี้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลอยากให้มันเกิดขึ้นมากๆเพราะว่า คือวันนี้เองเนี่ยก็กลัวว่าแบบ คือถ้าเกิดว่ามันเกมมันออกมาอึดอัดอึดอัดอีกเนี่ย นักเตะจะไม่มีความมั่นใจนะครับแต่ว่าพอมันรูปเกมมันออกมาแบบนี้ด้วยความที่ซาร่าเนี่ยแฮตทริกแล้วเจ้าหนูเอเลียตก็ยิงได้ด้วยซึ่งไม่แน่ใจว่าคล็อปจะเอาลงเจอกับซิตี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าพอมันได้ความมั่นใจมาแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันทำให้ทีมก็มีกำลังใจที่จะไปสู้กับแมนซีซึ่งโอเคเรารู้อยู่แล้วล่ะ เจออาร์เซนอลเราไม่ไหวนะฮะแล้วกับแมนซีจะเหลืออะไรนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆนะฮะนักเตะมั่นใจแล้วเล่นกันเต็มที่ผมว่ามีโอกาสนะอย่างน้อยๆถ้าเกิดว่าแมนซีมันเกิดแบบฝืดขึ้นมายิงไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยแล้วเราสวนได้เนี่ย ผมว่า นาทีนี้โอเคความมั่นใจมันเริ่มกลับมาแล้ว ถึงแม้ว่านัดก่อนหน้านี้จะแพ้มาก็ตาม แต่ไม่เป็นไรฮะก็รอดูแล้วกันว่านัดเจอแมนซีเนี่ยมันจะออกมาลูกไหนก็ภาวนานะครับอย่าให้ใครเจ็บเพิ่มในระหว่างซ้อมตอนนี้เพราะว่าตอนนี้มันเจ็บโหเยอะมากนะฮะมาติปอาโนนะฮะอาตูตัวใหม่มาก็เพิ่งเจ็บไปคือมันเจ็บไปเยอะหมดแล้วอะดีอาร์ตัวสำคัญเดอะแบกของลิเวอร์พูลก็เจ็บหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นความหวังก็คืออยู่ที่ซาร่านูนเยสฟีร์มิโนโจต้าพวกนี้นะครับต้องจัดการเอาให้อยู่นะครับเวลาสวนเนี่ยต้อง เอาแมนซีให้อยู่นะครับก็รอลุ้นกันครับสำหรับวันอาทิตย์ 4 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวเจอกันครับแมนซีกับลิเวอร์พูลครับสำหรับวันนี้เฮครับ